ด่วนมาแล้วค่ะ แจ้งตารางแผนการจ่ายเงินชาวนา เก้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบสี่ นี้ จังหวัดอำเภอไหนได้รับบ้างเช็ควันจ่ายเงิน ชดเชยส่วนต่างธกสโอนเงินเข้าบัญชีสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีคึกคักกันเลยทีเดียวสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่นะคะ ได้รับเงินการตามนัดนะคะ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ทางช่องนะคะก็ได้แจ้งตารางแผนการจ่ายเงินสำหรับบางจังหวัดไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีอีกหลายจังหวัดเพิ่มเติมนะคะสำหรับตารางวันจ่ายเงินประกันรายได้ชดเชยส่วนต่างพ่อแม่พี่น้องชาวนานั่นเอง จะมีจังหวัดอะไรบ้าง จังหวัดของท่านหรือไม่นะคะ ได้รับวันไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับการค้นหาข้อมูลนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตารางการจ่ายเงินเกษตรกรทุกกลุ่มค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับตารางแผนการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะคะ งวดที่หนึ่งและงวดที่สองนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับกันนะคะ ซึ่งบางจังหวัดนะคะก็จ่ายไม่เหมือนกันนะคะ บางจังหวัดได้รับงวดเดียวนะคะ บางจังหวัดได้รับสองงวดค่ะ ซึ่งมากันที่จังหวัดแรกนะคะ ที่ทางช่องนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็คือพ่อแม่พี่น้องจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองค่ะ ได้รับถึงสองงวดนะคะ งวดที่หนึ่งและงวดที่สองค่ะ แผนการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า งวดที่หนึ่งและงวดที่สอง ธกสสาขากำแพงเพชรนะคะ ซึ่งในวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตำบลสระแก้วนะคะ วันพุธที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลคานาทีนะคะ ซึ่งอ่านตำบลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันพฤหัสบดีนะคะ ตำบลลานดอกไม้ ตำบลหนองปริงค่ะ วันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตำบลนิคมทุ่งโพทะเลค่ะ วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลเทพนครนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสาขากำแพงเพชรนะคะ ก็สามารถไปเบิกเงินได้ตามวันเวลาที่ธนาคารกำหนดนะคะต่อกันที่ธกสสาขาสามงามจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
มาต่อ
วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลสามงามค่ะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลรังนกค่ะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลกำแพงดินค่ะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลเนินปอค่ะ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลหนองโสนค่ะมาต่อกันที่ธกสสาขาคลองแม่ลายนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลคลองแม่ลาย ตำบลวังทองค่ะ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลไตรตรึงนะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลธรรมรงค์ค่ะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลอ่างทองค่ะ มาต่อกันที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้างนะคะ สำหรับตารางการจ่ายเงินของพ่อแม่พี่น้องชาวนา ธกสสาขาท่าตะโกนะคะ ลูกค้าที่ประสงค์ถอนเงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่หนึ่ง และงวดที่สองนะคะ ให้มาตามวันที่กำหนดของแต่ละตำบล เพื่อทางธนาคารจะได้ให้บริการได้อย่างทั่วถึงรวดเร็ว และเพื่อจะได้สำรองเงินให้เพียงพอแก่การให้บริการ โดยมีกำหนดการจ่ายเงินดังนี้นะคะ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลพนมเศษ ตำบลวังมหากรนะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลท่าตะโก ตำบลพนมรอก ตำบลหัวถนนนะคะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตำบลดอนคานะคะ ตำบลทำนบ ตำบลวังใหญ่ ตำบลสายลำโพง ตำบลหนองหลวงค่ะ มาต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะคะ ธกสสาขาตะพานหินนะคะ แจ้งข้อมูลประมาณการเกษตรกร และจำนวนเงินชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง ธนาคารแจ้งนัดรับเงินของเกษตรกรดังนี้ค่ะก็วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตำบลวังสำโรง ตำบลทุ่งโพ ตำบลดงตะขบ ตำบลในเขตค่ะ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตำบลทำหมันนะคะ ทับหมันนะคะ ขออภัยทีค่ะ ตำบลคลองคูนค่ะ ตำบลวังว่านะคะและก็วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลวังหลุมนะคะ ตำบลเขารวก ตำบลหนองพยอมค่ะ และก็วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลห้วยเกตนะคะ ตำบลงิ้วรวย งิ้วร้ายค่ะ ตำบลไซโรงโขนนะคะ ตำบลไผ่หลวงค่ะ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหากทางช่องอ่านชื่อตำบลผิดไปบ้างนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านที่ได้รับเงินส่วนต่างกันนะคะ บางท่านนะคะก็ได้รับเงินกันถึงสองงวดเลยทีเดียวค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนได้รับเงินกันแล้วบ้างก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะสำหรับจังหวัดอื่นนะคะ ตารางแผนการจ่ายเงินจังหวัดอื่นถ้าทางช่องมีข้อมูลก็จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะสำหรับคลิปนี้มาแจ้งตารางแผนการจ่ายเงินไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ